ครับ T Sport Channel ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกวันนี้เป็นเกมที่ช้างอารีนาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับพีทีประจวบ สถานการณ์ถือว่าใกล้จะปิดฉากแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก
วันนี้มิดฟิลด์คู่กลางนี้ของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่ใช้เป็นทางแบรนดอนโอนิลครับจับคู่รัตนากรใหม่คามิเลยนะครับ
เอาครับเราไปเขาดาวพร้อมๆกันนะครับฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกคู่ดึกสุดวันอาทิตย์ที่ช้างอารีนาครับ และผู้ตัดสินคุณวรินทร์ศัสดีเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันนะครับโดยเป็นเจ้าถิ่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนครับอยู่ในชุดเก่งสีกรมท่าทั้งชุด เปิดเข้ามาจับบังได้แล้วลูกนี้มีโอกาสโอ้จังหวะแรกเลยครับแต่ว่ายังติดเซฟของศิวรักษ์ครับโอกาสแรกเป็นของประจวบครับเริ่มเกมมานาทีเศษเท่านั้นครับบอลอยู่ที่ศศลักษณ์ แบรนดอนโอนิวเปิดมาแล้วตีเข่าลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเริ่มเกมมา2นาทีเศษครับเป็นซามูเอลโรซ่าครับจังหวะนี้ประสานงานกับสุภชัยใจเด็ดแล้วส่งให้บุรีรัมย์ขึ้นนำไปแล้ว1-0ครับ
แล้วก็จังหวะนี้บอลทะลักนี่มาถึงทางเซเมโอโรซ่าเลยครับแล้วก็ยิงโล่งๆหน้าปากประตูนี้เข้าไปนะครับ โอ้บอลจังหวะสุดท้ายเหมือนจะไปโดนสุภชัยเลยครับแล้วก็เด้งมาหาทางโรซ่านะครับชาร์จจ่อๆเข้าไปครับ โอ้โหนี่สรุปว่าประตูขึ้นนำนี่กรรมการนี้ไม่ให้นะครับ ย้อนกลับมานี่ดูครับ เป็นลูกที่แฮนด์บอลไปซะก่อนเลยครับไม่ได้ประตูนะครับ
นั่นแหละครับก็ถือว่า ไม่ได้ประตูขึ้นนำนะครับสำหรับบุรีรัมย์ครับ ก็ถือว่าเกมนี่ออกรสชาติตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับแล้วปั่นเข้ามาลูกนี้แล้วชาร์จเสาไกลครับแม่เป็นยันโตบาสนาครับมีโอกาสชาร์จที่เสาไกลแต่ว่าบอลหลุดกรอบออกไป
บาสน่าครับ ดูจังหวะโยนเข้าไปครับเสาสองยันโตบาสน่าแย่เท้านี่มันสุดปลายเท้าครับมันเลยไม่สามารถคุมทางบอลได้เลยครับ ดูจังหวะโยนเข้าไปครับพันวัฒน์จินตะนะครับโยนไปเสาสองแล้วก็แย่เท้ายิงครับไปโดนใต้บอลเลยครับบอลเลยข้ามคานออกไป
กลาง มีขอบอลในกรอบเขตโทษวางเข้าไปยังมงออกมาครับภาคภูมิ ยังเป็นบอลของศศลักษณ์เปิดเข้ามาแล้วพักอกยิงลูกนี้แล้วพุ่งไม่เนี่ยครับไม่ตรงกรอบครับโอกาสของบุรีรัมย์ครับโดยอ่องทูครับ
ครั้งแรกในเกมนี้ของอองทูนะครับ ดูภาพช้าอีกทีบอลขึ้นมาครับจากทางสัสลักษณ์ก่อนนะครับสัสลักษณ์นี่โยนไปตรงกลางนะครับแล้วโอ้โหโรซ่านี่บังบอลให้อองทูวิ่งเข้ามากดด้วยขวานะครับแต่ว่าบอลนี่มันไม่ตรงกรอบแล้วก็จังหวะยิงนี่มันไม่เข้าข้อด้วยนะครับบอลเลยถักเสาออกไปครับ
ครับบอลบุรีรัมย์เดินต่อครับทางซ้ายศศลักษณ์เปิดเข้ามา แล้วสุภชัยใจเด็ดจะมงชงมาแล้วกดด้วยขวาลูกนี้รัตนากรครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบ
จังหวะยิงไกลนอกกรอบเขตโทษนะครับจังหวะดูอีกทีจังหวะโยนเข้ามาจากทางด้านซ้ายครับสัสลักษณ์นะครับโหม่งตั้งมาแล้วบอลจังหวะสุดท้ายเข้าไปที่ทางปืนของรัตนากรเลยครับ
ธีรพงศ์ดีหำแหแล้วเสียบอลไป แล้วกระดกหลบมาพร้อมกับเสียงเฮครับซามูเอลโรซาเจอซีเกตแล้วองทูเข้าซ้ายยังติดบล็อกยันโตบาสนาครับโอ้ต้องชมจังหวะบล็อกของยันโตบาสนาครับพลาดโอกาสขึ้นนำไปเลยครับบุรีรัมย์
จังหวะนี้ไปติดบล็อกเลยครับของยันโตบาสนาครับตัวจังหวะลากมาของโรซ่านะครับแล้วแตะบอลก่อนหนึ่งจังหวะก่อนที่กดด้วยซ้ายนะครับ บอลนี่ถือว่าเป็นเซฟสำคัญเลยครับของยันโตบาสนาครับลำหินนะครับพรรษาเหมวิบูลเติมหมดแล้วนะครับ
มาครับเตะมุมครับของรัตนากรเปิดเข้าไปแล้วโขกลูกนี้เรียบร้อยครับคราวนี้ได้แล้วครับซามูเอลโรซ่าครับมงเข้าไปลูกนี้บุรีรัมย์ออกนำ1-0ครับ
รอบนี้ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหานะครับไม่น่าจะโดนริบประตูคืนนะครับ นำ 1-0 นะครับทางซามูเอลโรซ่านะครับได้โม
สุภชัยใจเด็ด คือมงเข้าไปครับแล้วครั้งนี้เป็นรัตนากรคนเดิมครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นซามูเอลโรซ่าครับ
โอ้โหดูโยนมาของรัตนากรครับโยนมาแม่นมากครับโยนไปที่เสาแรกครับแล้วก็ทางซามูเอลโรซ่านะครับขึ้นได้สูงกว่าแนวรับของพีทีประจวบนะครับโมงจังหวะนี้ก็เสียบใต้คานนี้เข้าไปเลยครับนี่ครับ
คือแทบจะขึ้นอยู่คนเดียวด้วยนะครับคนที่พยายามจะเบียดก็คือกิติศักดิ์โพชินครับแต่ว่า
จังหวะเล่นลูกเตะมุมนี้ถือเป็นอาวุธร้ายกาจเลยครับของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับ
ส่วนอภิวัตก็เติมมาด้วยครับรัตนากรคราวนี้เสาไกลยังปัดได้ครับศิวพงศ์แล้วเกี่ยวล้มตรงนี้ผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษของบุรีรัมย์ครับ โอ้โหจังหวะของเบรดอนโอนิวครับไปโดนสกัดล้มลงไป
ตัวที่มาสกัดนี่เป็นทางธีรพงษ์ดีหามแหนะครับไปสกัดใส่เบรนดอนโอนิลครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ดูครับจังหวะที่ ไปทำฟาวล์กันในจังหวะนี้ในกรอบเขตโทษนะครับ
คือโอนิวพักอกจะเล่นต่อแล้วนะครับแต่ว่าไปโดนธีรพงศ์ครับเองคุณวรินทร์ก็เหมือนบอกฝั่งประจวบแล้วครับว่าคือเป่าไปแล้วครับแต่ว่ามี VAR ครับเดี๋ยวก็เช็คอีกทีหนึ่งครับเอาครับ แม่แล้วเจ้าตัวนี่รับหน้าที่สังหารด้วยตัวเองเลยครับซามูเอลโรซ่า หลุนประตูนำห่าง 2-0 ครับสำหรับบุรีรัมย์ ซามูเอลโรซ่ายิงลูกนี้พุ่งไปคนละทางเลยครับสำหรับศิวพงศ์ครับบุรีรัมย์นำห่าง 2-0 แล้วครับจากซามูเอลโรซ่า
วิ่งเข้ามาซัดด้วยความเลือดเย็นนะครับจังหวะยิงของซามูเอลโรซ่านะครับเลือกไปมุมทางซ้ายมือตัวเองครับเป็นประตูขึ้นนำ2-0ครับดูว่าวิ่งเข้ามากดจังหวะนี้ทางซ้ายมือตัวเองครับ เป็นประตูขึ้นนำ 2-0 แล้วก็เป็นลูกที่ 5 ในฤดูกาลนี้ด้วยครับของทางซามูเอลโรซ่าครับ
โอ้ที่สำคัญมีลุ้นแฮตทริกในเกมนี้แล้วนะครับแล้วเวลานี่เหลืออีกเยอะเลยครับ โอ้เจ้าตัวครับ สุภชัยใจเด็ดแล้วไหลขนานเส้นมาปิยพลผานิชกุล ย้อนกลับมาที่สุภชัยแล้วให้มาช่องนี้ปิยพลไหลเข้ากลางแล้วไขว้ลูกนี้โอ้โหครับจังหวะไขว้ของซาเมลโรซาแต่ว่ารอบนี้ศิวพงศ์ไม่ยอมครับยังแค่ 2-0 ครับโอ้โห
ดูอีกทีจังหวะปาดเรียดมาของปิยพลนะครับแล้วดูจังหวะโชว์คลาสครับโอ้โหของทางเซเมลโรซ่านะครับถ้าเข้าไปนี่จะเป็นประตูที่สุดสวยเลยครับ
คือจะเร่งก็เร่งไม่ได้ครับแล้วสีเกตเปิดช่องนี้วีรพัฒน์นินบุรพาแล้วหลุดมาเดียวๆตรงนี้โอ้โหแล้วดูความเก๋าครับ ของศิวรักษ์เทศสูงเนินครับคือเล่นลูกนี้นิ่งมากคือจังหวะ ภานุวัฒน์ หยอดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วมงชงเข้ามายังถีบบอลมาได้แล้วกดลูกนี้ข้ามคานครับ โอกาสยิงไกลของธีรพงษ์ดีหามแหครับแต่ว่าข้ามคานไป
ครับลูกยิงของธีรพงษ์ดีหามแหครับ เนียบจังหวะเคลียร์ออกมาของบุรีรัมย์นะครับแล้วก็เข้าทางปืนกดด้วยขวากว่านี้โดนใต้บอลครับบอลเลยข้ามคานออกไป
คือเราเห็นได้ชัดว่าจังหวะลูกฟรีคิกลูกตั้งเตะนะครับซึ่งเคยเป็นต่างชาติที่ตัวใหญ่ๆนี่ก็ถือว่า โอกาสหายไปเลยครับแล้วบอลทางขวาของปิยพลไหลเข้ากลางมาอองทูยิงลูกนี้โอ้โหครับยิงอย่างสวยเลยครับลูกนี้ปั่นโค้งๆเข้าไปครับบุรีรัมย์นำห่าง 3-0 จากอองทูครับ
ความพยายามของเขานี่ก็ประสบความสำเร็จจนได้นะครับทางอ่องทูครับ
ไปเข้าเสาไกลครับศิวพงษ์พานแก้วพยายามพุ่งแล้วแต่ว่าเอาไม่อยู่
ดูว่าคนเปิดนี่ปิยพลนะครับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายกว่านี้โอ้โหบอลนี่มันยิงแบบไม่ต้องแรงนะครับแต่ว่าทิศทางนี่ 100% เลยครับดูจังหวะยิงครับไปเสียบเข้าที่หน้าต่างครับพุ่งยังไงก็พุ่งไม่ทันนะครับศิวพงศ์ โอ้โหสวยงามเลยครับประตูนี้ของทางอ่องทู
ประตูที่2ในไทยลีกฤดูกาลนี้ครับของนักเตะชาวเมียนมาครับ เอาครับจ่ายขนานเส้นมาเอา 3-0 แล้วครับขึ้นหน้าจอแล้วครับมาทางซ้าย แล้วอีกคนที่มีลุ้นแฮตทริกก็คือซามูเอลโรซ่าแล้วมาที่อองทูต้องหัวกะโหลกแล้วยิงลูกนี้ยังปัดออกหลังครับศิวพงษ์แม่คราวนี้ไม่ยอมแล้วครับจังหวะยิงของอองทูครับ
บอลนี่กำลังจะเสียบตาข่ายอยู่แล้วนะครับดูอีกทีครับเซเมลโรซ่าครับจ่ายมาบริเวณหัวกะโหลกแล้วก็กดด้วยขวาโอ้โหแล้วบอลจังหวะนี้มันโค้งมีโอกาสเสียบตาข่ายได้เลยครับลูกยิงของอองทูครับ
แล้วครับ
โอ้โหนี่ทีเด็ดของพวกเขาครับ
รัตนากรเปิดเข้าไปแล้วยังปัดได้ครับศิวพงษ์แล้วก็เป็น action สุดท้ายของเกมนี้ในครึ่งเวลาแรกครับผู้ตัดสินคุณวรินทร์สัสดีเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับบุรีรัมย์ออกนำพีทีประจวบอยู่3-0ครับ
3ประตูที่เกิดขึ้นนะครับเซเมลโรซ่านะครับยิงคนเดียว2ประตูครับนาทีที่19แล้วก็นาทีที่25นะครับแล้วก็จบครึ่งแรกครับขึ้นนำ 3-0 ครับในนาทีที่14ครับคนที่ยิงนี่เป็นทางอ่องทูครับวีรวุฒิกาเหยี่ยมนะครับก็ลงมาเล่นแทนนักเตะอย่างระวีอุดมศิลป์นะครับเป็นการเปลี่ยนตัวคนแรกของพีทีประจวบนะครับ
ก็ถือว่าใช้โควต้าในช่วงพักครึ่งไปนะครับสำหรับโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับเป็นลูกเตะมุมทางซ้ายของบุรีรัมย์ครับคนเดิมครับรัตนากรปั่นด้วยขวาเข้ามาแล้วลูกนี้หน้ากรอบเขตโทษแล้วบอลออกหลังไปครับผู้ตัดสิน
ทุกครั้งเลยนะครับลูกเตะมุมเปิดเข้ามานะครับของรัตนากรครับเปิดไปตรงกลางครับรอบนี้แล้วโหม่งไปโดนพวกเดียวกันเองครับ
อองทูแล้วไหลช่องนี้ติดซีเกตแต่ว่าจักริดแล้วเปิดย้อนกลับมาแบรนดอนโอนิวเปิดเข้าไปลูกนี้แล้วปิยพลมงมาก็มันล้นออกหลังไปแล้วครับคือเจ้าตัวเนี่ยแอบไปอยู่เสาไกลเลยครับจังหวะนี้
จะให้กับทางปิยพลนะครับ ดูจังหวะการค่อยๆต่อเกมมันขึ้นมานะครับ อ่องทูนี่จ่ายต่อมาให้กับทางจักริดลาภตระกูลนะครับแล้วจักริดเปิดตบกลับมาเบรนดอนโอนิลครับจังหวะตักไปเสาสองครับนี่ครับแล้วก็จังหวะโมงของปิยพลนะครับ
3 ประตูเนี่ยทำให้ยิงไปแล้วในลีกเนี่ย60 ประตูนะครับ
ถือว่าเป็นทีมที่มีเกมรุกนี่ดีที่สุดในลีกณเวลานี้เลยนะครับทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
หาจังหวะเข้าทำครับ
นี่พอขึ้นนำ 3-0 ก็สามารถโชว์ได้เลยครับผู้เล่นของบุรีรัมย์
แล้วดูอองทูโยกจะเข้าขวาแล้วไหลเข้ามาสุภโชคสารชาติปั่นลูกนี้ข้ามคานครับโอ้ลงมานี่เป็นโอกาสแรกของสุภโชคแล้วครับแต่ว่าไปไม่ได้ครับต้องย้อนมา บอลของปิยพลเปิดมาแล้วลูกนี้ผวาปัดได้ครับแล้วบอลของไมคอนมาเกวสยิงติดบล็อกอีกทีครับเป็นวิรวุฒิกาเยี่ยมนะครับมาช่วยจังหวะนี้ได้ครับ
นั้นนี่มีทางวีรวุฒิที่ไปยืนอยู่ครับลูกโยนมาตรงกลางจังหวะนี้ครับโอ้โหนี่ติดเซฟครับ
ไมคอนย้อนเข้ามาสุภโชคเอาครับจะเข้าตรงกลางล้มไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร แล้วสุภโชคไปแย่งบอลมาได้แล้วปั๊มบอลกันตรงนี้ครับ จังหวะของรัชพลแล้วชิงมา 1-2 จักริดลาภตระกูลยิงลูกนี้ข้ามคานครับเดี๋ยวต้องดูว่าเป็นลูกล้ำหน้าด้วยหรือเปล่าครับ
จังหวะนี้ที่ไม่ตรงโอ้นี่มีธงจากผู้ตัดสินครับเป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนครับดูอีกทีครับจังหวะขึ้นเกมลูกชุดนี้นะครับ นี่ครับรัชพลโดนรัตนากรฉกมาครับแล้วก็ไมคอนครับจังหวะจ่ายมาโอ้โหดูจากภาพช้าคือไม่ล้ำหน้านะครับจังหวะยิงของทางจักริดนะครับ
โอ้ถ้าลูกนี้เข้าไปนี่แม้ว่าผู้ช่วยจะยกธงนะครับแต่ถ้าไปเช็ค VAR นี่มีโอกาสเป็นประตูนะครับขวาครับที่สีเกตบอลแรกไม่ดีแล้วจังหวะนี้ไปเสียบใส่สุพนัทแต่ว่าผู้ตัดสินปล่อยเกมเดินต่อแล้วไหลมาเอาแล้วครับสุภโชคสารชาติปั่นโค้งๆลูกนี้ชนเสาครับ ยังยิงประตูไม่ได้ครับเกมนี้ครับ
ประตูที่ 11 ในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวนี้ยังไม่มานะครับพยายามยิงปั่นโค้งๆครับบอลสุดท้ายนี่ไปโดนเหลี่ยมเสาด้านนอกแล้วออกไปนะครับดูอีกครั้งครับจังหวะขึ้นมานี่ของทางสุภโชคครับนี่ดูครับเล็งไว้เลยครับแล้วปั่นโค้งจังหวะนี้โอ้โหนี่บอลไปชนเสาและเหลี่ยมนอกด้วยครับ
คือตอนบอลออกจากเท้าเนี่ยถ้าเราดูศิวพงษ์พานแก้วประจวบเอาแล้วครับแล้วจ่ายตรงนี้ปั่นไซมาครับสีเกตแต่ว่าออกมาอ่านได้ครับยศพล แล้วแม่นกับสุพนัทเหมือนตาด้วยครับ สุพนัทไหลต่อมาสุภโชค แล้วยิงด้วยขวาติดบล็อกของโอราโฮวัชแล้วครับคือมีเพื่อนรอในกรอบเขตโทษแต่ว่าสุภโชคตัดสินใจยิงเองครับจังหวะนี้
โอ้แล้วดูจังหวะนี้ครับทางสุพนัทครับจ่ายต่อมาให้กับสุภโชคครับสุภโชคลากจี้ไปแล้วดูจังหวะนี้ครับเลือกที่จะยิงเสาแรกเลยครับแต่ว่าไปติดบล็อกซะก่อนเลยครับดูครับจังหวะง้างแล้วก็ยิงนี่ไปติดบล็อกนิดเดียวครับ
คือในกรอบมีไมคอนกับ แล้วจ่ายสั้นไมคอนมาเกวสชิปลูกนี้แล้วลูกนี้เรียบร้อยครับ4-0ครับเป็นลูกยิงสุดสวยของไมคอนมาเกวส
โอ้โหประตูนี้เหนือชั้นสุดๆเลยครับจังหวะตักข้ามตัวศิวพงศ์ครับโอ้นี่ครับวิ่งเข้ามาแล้วก็ดูท่าดีใจของแกครับ
มาตลอดครึ่งเวลาหลัง
นี่ดูจังหวะโดนฉกครับแล้วทำเองเลยครับทำเองกินเองแล้วดูจังหวะนี้ครับตักข้ามตัวนี่เหนือชั้นสุดๆครับจังหวะลูกยิงขึ้นนำ 4-0 ของบุรีรัมย์ครับดูครับจังหวะตักของไมคอนมาเกวสครับ
จะคืนหลังนะครับแล้วบอลไม่ถึงอดุลครับสุดท้ายไมคอนเหนือชั้นเลยครับลูกนี้ครับ มีกี่ชั้นเนี่ยต้องให้เขาครับไมคอน ยังเก็บบอลได้ สุพนัทวิ่งขนานเส้นไปเอาบอล ตรงกลางมีบรันดอนโอนิวแล้วแตะหนีพีรวัตรเข้ากลางมาไมคอนมาเกวสยิงลูกนี้มันเบาเกินไปครับโอ้โหลูกนี้จะว่าไปอาจจะง่ายกว่าลูกที่แล้วด้วยซ้ำไปครับแต่ว่ายิงไม่ได้ครับไมคอน
เกมนี้นะครับดูจังหวะของสุพนัทไปกับบอลได้ดีจริงๆครับพลิ้วมากครับแล้วก็จ่ายมาตรงกลางครับจับบอลโดยไมคอนมาเกวสแล้วก็กดด้วยซ้ายครับแต่ว่าจังหวะยิงไปตรงตัวของทางศิวพงษ์เลยครับ
ของไมคอน ไหลลูกนี้สุภโชคสารชาติล็อก สุภโชคยิงด้วยขวาติดเซฟแล้วจะซ้ำได้ไหมจิ้มอีกทีล้มลงไปครับโอ้โหดูครับวันนี้สุภโชคสารชาติมีโอกาสที่จะยิงประตูหลาย
ดึงจังหวะนี้พยายามใจเย็นแล้วนะครับดูจังหวะจ่ายของไมคอนมาเกวสโอ้โหจ่ายมาได้ดีเลยแล้วจังหวะล็อกก็ล็อกสวยครับแล้วก็จังหวะยิงนี่พยายามจะปั่นให้เข้าเสาไกลนะครับแต่ว่าไปติดทางศิวพงษ์เลยครับลูกยิงของสุภโชคครับ
เราจะตัวขึ้นมาป่ะครับเนี่ย แล้วไม่มีอะไรครับผู้ตัดสินครับคุณวรินทร์สัสดีเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันที่ช้างอารีนาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มพีทีประจวบ FC ไป4-0
4ประตูที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับก็มีเซเมลโรซ่านะครับยิงคนเดียว2ประตูนะครับนาที19นาทีที่25นะครับแล้วก็ประตู 3-0 ครับจากอองทูนาทีที่44นะครับและประตูปิดท้ายครับจากไมคอนมาเกวสครับยิงได้ในช่วงท้ายเกมนะครับ